สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีนะคะ ในช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่นะคะทุกคน วันนี้พามาชม สวนบอนหูช้างนะคะ บอนหูช้างด่างขาว แล้วก็บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ทุกคนที่เห็นตรงหน้านี้เป็นต้นแม่นะคะ แม่พันธุ์บอนหูช้างด่างขาวนะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังให้หน่อให้ลูกนะคะ ลายด่างสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน อัปเดตจากคลิปที่แล้วนะคะ น้องโตมานะคะ ผ่านไปประมาณ1เดือนเดือนกว่าๆนะคะ ทุกคนเดือนกว่าๆนะคะ น้องให้หน่อมาเยอะมากเลย แล้วก็โตขึ้นสูงขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะดูว่าเดือนที่แล้วน้องโตแค่ไหนนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วของแม่บีได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ เป็น ช้าง บอนหูช้างด่างขาวมิ้นนะคะ ด่างมิ้นนะคะ ทุกคน บางคนนะคะ แม่บีเอารูปให้ดูนะคะ ทำไมออกเหลืองนะคะ ด้วยความที่น้องด่างมิ้นนะคะ ทุกคนจะออกสีแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกช้างขาวมิ้นนะคะ ทุกคน ช้างด่างขาว ช้างมิ้นขาวมิ้นนะคะ จะหายากกว่าช้างขาวธรรมดานะคะ น้องจะด่างสีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นลูกนะคะ หน่อลูกที่ขึ้นมา นี่เลย ต้นนี้นะคะแม่บีก็ เอาไข่นะคะ เอาไข่มาเพาะนะคะ ตอนนั้นเอฟไข่บอนช้างขาวมาในราคา 7,000 บาทนะคะ ทุกคน 7,000 บาท ได้มาไข่ประมาณปลายนิ้วก้อยเดียวนะคะ แม่บีก็มาเพาะแล้วก็มาเลี้ยงนะคะ จนโตเป็น เท่านี้เลยนะคะ ทุกคนใช้เวลาประมาณ น่าจะ7 เดือนได้มั้งคะ 6-7 เดือนนะคะ ทุกคน7 เดือนได้ อายุน้องประมาณ7 เดือนนะคะ แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ให้ลูก จ่ายลูกออกมาเนี่ยด่างสวยมากเป็นช้างขาวมิ้นนะคะ ด่างมิ้นนะคะ ดูค่ะ นี่เลยหน่อ ต้นลูกนะคะ แทงออกมาเพียบเลย แม่บีก็ได้แบ่งปันไปแล้วนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆไปบ้างแล้ว นะคะ นี่เลยถ้าใครสนใจนะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บอนหูช้างด่าง ขาวด่างมิ้นนะคะเขาเรียกด่างมิ้นนะคะ ด่างแบบนี้ ราคา เอฟไข่มา 7,000 แม่บีก็ แบ่งปันต้นลูกไปนะคะ ต้นละ 10,000 กว่า 20,000 นะคะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ได้ทุนแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้กำไรไปต่อยอดอีกต่างหากนะ ถ้าหากใครสนใจนะคะที่จะ เอา ไปปลูกบ้างแล้วก็หารายได้นะคะ เวลาว่างนะคะ หรือไปปลูกด้วยความชอบนะคะ สนใจก็ สอบถามแม่บีได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยช้างขาวแม่บีก็จะมีต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีก 2-3 ต้นนะคะ แต่ว่า จะเป็นไม้หน่อที่ไป เอฟเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าเผือก ออกเผือกเยอะนะคะ นี่ต้นนี้ก็ช้างขาวนะทุกคน นี่เลย ช้างขาวแต่น้องติดเผือกมาเยอะ เห็นเขาเผือกเยอะอย่างนี้ แต่ว่าเขาจ่ายลูกมาสวยนะคะ ต้นนี้แม่บีก็แบ่งปันต้นลูกไป2ต้นแล้วนะคะ ทุกคนเป็น ไม้ไข่นะคะ เนี่ยไม้ไข่ เป็นไซส์นี้เลยนะคะ ที่แม่บีแบ่งปันไปนะคะ ราคาก็ 4,500 ถึง 5,000 บาท จะเป็นไซส์นี้เลย นะคะ ถ้าใครสนใจนะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะ ทิ้ง ID Line ไว้ให้นะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะเพื่อน ส่วนดินนะคะ ส่วนดินเราก็ยัง แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆดินเป็นดินสูตรที่สวนของเรานะคะ ใช้ นี่เลยบำรุง แล้วก็ทำจำนวนนะคะ ไปปลูกต้นไม้ทำจำนวนนะคะ ไม้โตเร็วนะคะเพื่อนๆ จะมีหน่อมีลูกนะคะ เร็วแล้วก็เยอะทุกต้นเลยนะคะ นี่ก็ช้างขาวนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็ช้างขาวนะคะ เป็นไม้ไข่นะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นช้างด่างเหลืองนะคะ ช้างด่างเหลือง นี่ ช้างด่างเหลืองนะคะ ก็จะมีต้นแม่ ที่ยังไม่แยกลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก ต้นแม่ที่สวนเราจะ ด่างสวยแทบทุกต้นเลยนะคะ ทุกคน ต้นลูกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ต้น บอนหูช้างด่างเหลืองตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ จะเป็นไซส์สูงประมาณนี้นะคะ ประมาณ 30-40 เซนเลยนะคะ ทุกคน แบ่งปันกันอยู่ที่ต้น 3,000 บาท 3,000 บาทนะคะ แต่จะด่างสวยเลย ดูต้นนี้ค่ะ สวยมาก นี่เลย ต้นนี้นะคะเพิ่งจะแยกหน่อไปนะคะทุกคนแยกหน่อไป ได้ประมาณ 4-5 หน่อนะคะถ้าใครสนใจสอบถามมาได้เป็นต้นแม่ที่ด่างเหลืองอร่ามมากเลยด่างสะท้อนแสงมากทุกคนเนี่ยนะคะเขาจ่ายลูกมาต้นลูกที่เหลือที่ยังไม่แยกนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน ดูความด่าง นี่เลยสวยมากค่ะทุกคน สวยมาก นี่เลย ส่วนต้นนี้ก็อีกต้นนะคะที่ยังไม่ได้แยกหน่อ ด่างจัดทุกใบเลยค่ะต้นนี้ หน่อนี้ สุดยอดสวยมาก สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะต้นที่เขียวก็มีนะคะทุกคน ก็อาจจะมี ในหนึ่งต้นนะคะ ในหนึ่งต้นก็อาจจะมีด่างเยอะนะคะด่างจัดด่างน้อยแล้วก็ หลุดเขียวก็มีนะคะทุกคนต้นที่หลุดเขียวแม่บีก็มีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต้นที่หลุดเขียวจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนไม้หน่อที่แยกไว้นะคะ นี่เลย จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ แต่เขาให้ลูกแล้วนะทุกคน เป็น นี่เลยแทงหน่อมาข้างๆต้นแม่ สังเกตอะไรไหมคะด่างสวยมากต้นลูกเขาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เลย เป็นต้นแม่นะคะที่เขียวแต่แยกออกมาจากต้นแม่ที่ด่าง สวย 100% นะคะทุกคนเสน่ห์ไม้ด่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะมีทั้งด่างเยอะด่างน้อยแล้วก็หลุดเขียวนะคะแต่ในความที่เขามีเชื้อด่างนะ ในความที่เขามีเชื้อด่างนะคะ เขาก็จะจ่ายลูกออกมา ด่างสวยอย่างนี้เลยทุกคน นี่เลยถ้าใครนะคะสนใจ ต้นที่ เขียว ต้นแม่นะคะต้นไม้หน่อ ไม้เขียวนะคะที่ออกจากแม่ด่าง แม่บีก็มีแบ่งปันนะคะทุกคนต้นละ600 700 800แล้วแต่ขนาดไซส์นะทุกคน นี่เลยเอาไปเลี้ยงลุ้นกันแบบนี้ได้เลย ตัวอย่างที่แม่บีเลี้ยงไว้ที่สวน ลูกเขาสวยเลยนะคะ คือถ้าได้ลูกออกมานี่คือกำไร กำไรล้วนๆเลยลูกค้าทุกคนจ๋า ถ้าสนใจนะคะสอบถามเข้ามาได้ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่เลย ไซส์ประมาณนี้ก็จะเป็น เขามีหน่อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเขียวหน่อเขียวนะคะ ที่แยกออกมาจากแม่ด่าง เชื้อด่าง 100% ทีนี้เขากำลังจะแทงหน่อค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าต้นลูกของเขานะ กระถางนี้นะต้นลูกของเขาจะด่างสวยหรือเปล่านะคะแต่ต้นเนี้ยด่างมาให้เห็นแล้วทุกคนเนี่ย เลย ด่างสวยด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ แม่บีก็มีแบ่งปันนะคะสำหรับช้างเขียวออกจากแม่ด่าง 100% อยู่ที่กระถางเริ่มต้นที่กระถางละ600จะเป็นไซส์นี้นะคะ กระถางละ600บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง100นะคะ ลูกค้า <coughs> แพ็คใส่ตะกร้าอย่างดีด้วย เอาไปเลี้ยงนะคะ แล้วถ้าเขียวอย่างนี้นะคะเขาจะโตไวให้หน่อเร็วมากนะคะทุกคน แล้วก็เลี้ยงง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นไม้เขียวอย่างนี้นะคะ นี่เลย ให้หน่อแล้วทุกคน นี่เลย ต้นนี้นะคะก็ช้างเขียวเหมือนกัน ช้างเขียว มีหน่อแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนมีหน่อแล้วนะคะ นี่เลย มาลุ้นกัน ค่ะนี่เลยนะคะช้างไม้หน่อที่เป็นช้างเขียวที่ออกจากแม่ด่าง 100% นะคะทุกคน นี่เลยสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเลี้ยงต่อนะคะลุ้นหน่อของเขาลุ้นลูก ของเขานะคะ ไซส์นี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะ700นะทุกคน700บาท นี่ก็700บาท นะคะ นี่ก็จะ800อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะทุกคนคุ้มมาก ถ้าเขาจ่ายลูกมาด่างเหมือนต้นที่แม่บีให้ได้ดูนะคะคือเขามีเชื้อด่างอยู่แล้วทุกต้นนะคะเพราะว่าเป็นต้นลูกที่ออกจากแม่ด่าง ที่สวนของแม่บีนี่แหละนะคะ รุ่นนี้ไม่ด่างต่อไปอาจจะด่างนะคะทุกคนเพราะยังไงก็มีเชื้อด่างนะได้สนใจสอบถามมาได้นะคะช้าง ไม้หน่อ นะคะที่เป็นช้างเขียวออกจากแม่ด่าง 100% นะคะ นี่ มีหน่อทุกต้นค่ะ ถ้าใครสนใจดินนะคะ กิโล ถุงละนะคะถุงละ150 บาทนะคะ ถุงละ150นะคะเป็นสูตรโตไว เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอา ไปทำจำนวนไม้นะคะเพื่อน เปลี่ยนลงกระถางนะคะขยับไซส์กระถางนะคะ แล้วก็เอาดินที่สวนของเรานะคะ ลองไปดู ไปเปลี่ยนดูนะคะสำหรับใครที่ไม้โตช้า นะคะ แล้วก็ ฟอร์มไม่สวยนะคะ ลูกค้า นะคะ ทุกคนแล้วก็ ราก กุดรากอะไรใบเขาเรียกอะไรอะใบหงิก ใบหงิกใบไม่ตึงนะคะ ทุกคน ลองเอาดินที่สวนของแม่บีนะคะ ไปเปลี่ยนดูนะคะ ทุกคน น้องจะโตไวนะคะ แล้วก็รากเดินรากดีนะคะ เดินรากดีแล้วก็ หน่อน้องก็จะมานะคะ ลองดูนะคะ ทุกคนนี่เลย สวยมาก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ สามารถแอดไลน์นะคะ มาคุยกันได้นะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ